สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย อยู่บ้านเมาะๆแม่แม่ ทำงานบ้านสิคะ ทำงานบ้านเด้อพี่น้องเด้อทำงานบ้านรีดผ้า รีดผ้า เก็บกวาดบ้านตามประสา ช่วงโควิดพี่น้อง ทำยังไง รีดผ้า ให้คุณตาพี่น้องเพราะว่า คุณตาจะต้องไปทำงานพรุ่งนี้ นี่แหละยายไทยๆพี่น้อง อยู่บ้านก็ทำงาน เพราะว่าโควิด เราก็ เดินมั่งกินมั่ง ทำงานมั่ง ทัวๆกันไปพี่น้อง ทัวๆกันไปทำมั่งหยุดมั่งอยู่บ้านมั่งอะไรก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ แต่อยู่ยังไงล่ะ ที่มันจะทำให้เรา ไม่เหงาไม่ว้าเหวนะพี่น้องเนาะ สรรหาทำ ไปเรื่อยๆยายก็ออกมาค้นเสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าร้อนก็ต้องเอาออกมาใส่แล้วพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกก็จะเริ่มร้อนเราก็ต้อง ไปมุดหาเสื้อผ้าที่แบบเป็นหน้าร้อนเอาออกมาใส่ ยายก็ต้องมาเก็บกวาด ไปดูไม่ต้องซื้อพี่น้องเพราะนี่มันเป็นปีหนึ่งเราก็เก็บ ใส่ตู้ไว้จะใช้ทีนึงก็เอาออกมา ประมาณนี้ เพราะเขายังไม่เสีย เขาก็ยังใส่ได้พี่น้องเราก็ ยายก็เอามารีดซะหน่อย เพื่อความสวย เราก็ยังจะใส่ได้ต่อไปอีก ประหยัดเงินไปพี่น้อง เราตามแฟชั่นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะแฟชั่นรุ่นเด็กสมัยนี้ เขา เปลี่ยนแปลงทุกวัน ยายก็ได้แต่ นี่ไปหาของเก่ามาแล้วก็มารีด มันก็ดูดีดูใหม่ ประหยัด ประหยัดเงินในกระเป๋าไม่เดือดร้อนในกระเป๋าพี่น้อง เราก็พอได้ใช้ได้ใส่ ไม่หรูหรา แต่เราก็มีใส่แม่นบอพี่น้อง เอาเข้ามารีดซะหน่อย แล้วก็ดูใหม่เหมือนเดิม พี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ตั้งหลายปีแล้วพี่น้อง ยายก็ยังใส่ได้อยู่ นะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง เสียเงิน เพราะช่วงนี้ช่วง เศรษฐกิจ โควิด เราก็ไม่ต้องไปสูญเสียเงินให้ลำบาก พี่น้อง เราก็ค่อยๆใส่ ในสิ่งที่เรามีในบ้านนี่แหละ เสื้อหน้าร้อน ก็หาใส่เมาะๆแมะๆไปพี่น้อง นี่คะ มันก็อยู่ได้ ทำงานวนไปพี่น้อง ทำให้เราไม่เหงา อันไหนที่มันใช้ไม่ได้เราก็ทิ้ง อันไหนที่เขายังใส่ได้เราก็เอามาใส่ ต้องรอช่วงโควิดมันหาย เราก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะพี่น้อง มันก็จะได้เสื้อ เอาไว้ใส่หน้าร้อน หน้าร้อนต่อไป โอเคนะคะพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยเด้อ ทำงานบ้านวนไปค่ะ หาเสื้อผ้าหน้าร้อนมาใส่พี่น้อง เห็นไหมคะ หน้าร้อน โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะ จากหัวใจยายไทยๆพี่น้อง ทำงานบ้าน หาเสื้อหน้าร้อนมาใส่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ